สวัสดีครับ จักรพันธ์ ศรีวิชัยครับ ทำงานศิลปะแล้วก็ ภาพยนตร์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ งานผมส่วนใหญ่ก็จะมีความเป็น performance art ผสม art intervention แล้วก็เป็น video art อะไรประมาณนี้ครับ ไปไหนมาไหนในเชียงใหม่เนี่ยปกติก็จะใช้แค่จักรยานคันเดียว ไม่ว่าจะไปเรียนหรือไปทำงานอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยได้ มีโอกาสได้ มองเมืองของตัวเอง มากขึ้น แล้วก็พบว่าเอ้ยเชียงใหม่มัน เริ่มจะวุ่นวายแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้าเทียบจากความทรงจำสมัยเด็ก ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถาม ที่ว่า เอ๊ะทำไมเชียงใหม่ เมืองของเราเนี่ยทำไมมันถึงไม่มีขนส่งสาธารณะที่ดี ทั้งๆที่มันก็เป็นเมืองที่มีศักยภาพ ผมก็เลยลองไปค้นคว้าเรื่องขนส่งสาธารณะดู ก็พบว่าจริงๆแล้วเชียงใหม่เนี่ยมีแผนที่จะสร้างรถไฟฟ้าอยู่ 3 เส้นทาง แต่หลังจากที่มีการศึกษาแล้วก็เปลี่ยนแปลง รูปแบบของรถไฟฟ้าไปๆมาๆเนี่ยสุดท้ายแล้วโครงการมันก็ถูกยืดออกไปเรื่อยๆครับ ความหวังที่จะมีรถไฟฟ้าในเมืองเชียงใหม่เนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้ผม ประดิษฐ์รถไฟล่องหนขึ้นมาครับเพื่อเอาไว้ปฏิบัติการทางศิลปะ เป็นการตรวจสอบสำรวจผู้คนชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่จะกลายเป็นเส้นทางหรือว่าสถานีรถไฟฟ้าในอนาคต ก็งานรถไฟล่องหนก็จะประกอบไปด้วยผลงานที่ชื่อว่า ฉันไปที่มันไป ก็เป็นการเดินตามเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดง เพื่อสำรวจผู้คนและก็ชุมชนที่อาจจะ เป็นผู้ใช้งานมันในวันใดวันหนึ่ง งานต่อมาก็คือมันไปที่ฉันไป ก็เป็นการขยายขอบเขตของคำว่าขนส่งสาธารณะให้มันไปได้ทั่วถึงมากกว่ารถไฟฟ้าตามเส้นทางครับ ก็จะเป็นการใช้รถไฟฟ้าล่องหนเนี่ยแทนพาหนะในชีวิตประจำวันเป็นเวลาทั้งหมด 7 วันครับผม งานต่อมาครับก็จะชื่อว่าพากลับบ้านไม่ได้ ซึ่งเป็นการจำลองขยายขอบเขตของรถไฟฟ้า ให้สามารถเชื่อมระหว่างอำเภอรอบนอกกับอำเภอเมืองดูครับ ใช้รถไฟล่องหนเนี่ยกลับบ้านที่อยู่ต่างอำเภอเป็นระยะทาง 40 กิโลเมตรครับ งานชิ้นต่อมาครับก็จะมีชื่อว่ามาด้วยกัน ซึ่งเป็นการกลับไปสำรวจเส้นทางรถไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้จะเป็นสายสีน้ำเงิน ซึ่งก็จะมีอาสาสมัครมาร่วมใช้รถไฟล่องหนด้วยกัน มีการ ขึ้นจากสถานีหนึ่งไปลงอีกสถานีหนึ่งอะไรเงี้ยเสมือนว่าเป็นการใช้รถไฟฟ้าจริงๆครับ งานชิ้นสุดท้ายครับก็จะมีชื่อว่าทางของมัน ซึ่งเป็นการจำลองเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว ดูครับว่าถ้าเราอยู่บนรถไฟฟ้าจริงๆเนี่ยภาพที่เห็นเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเป็นประมาณไหน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างบทสนทนา แล้วก็สร้างการรับรู้ต่อการมาถึงของรถไฟฟ้าเชียงใหม่ครับ